eBay เนี่ยนะครับก็คือเว็บไซต์ที่ทำการค้าแบบอีคอมเมิร์ซนะครับก็คือซื้อขายกันในอินเทอร์เน็ตนะครับด้วยต้นทุนที่ต่ำสินค้าที่นำไปลงเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราไปเช่าหน้าร้านก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็เลยพอไม่มีค่าหน้าร้านปั๊บเนี่ยเราก็ตัดค่าโชว์รูมออกไปพอตัดค่าโชว์รูมเราก็ขายได้ถูกกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับพอขายได้ถูกกว่าลูกค้าก็แห่เข้ามายิ่งมี
อืม
ลูกค้าถึงมากกว่า200ล้านเนี่ยเขาก็ยิ่งเข้ามาหาเรามากขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับในเมืองไทยเนี่ยมีสินค้าที่ดีๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัตถกรรมงานฝีมือต่างๆครับ
อืมส่วนใหญ่คนไทยที่นำสินค้าไปขายผ่าน
ครับ
eBay เขาจะขายสินค้าประเภทไหนคะ
ครับ ครับผมงานฝีมือนี่จะเป็นเรื่องหลักเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวในโลกเพราะว่าแต่ละชิ้นไม่มีอะไรเหมือนกันเลยใช่ไหมครับหรือว่าเป็นงานโอท็อปก็มีคนนำมาขายกันเยอะเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็บางทีเย็บปักถักร้อยอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยครับก็สามารถนำมาขายได้ฝรั่งชอบมากเลยเพราะว่าเป็นงาน
อืม ค่ะ
handmade
อย่างนี้ต้องเป็นสินค้ามือหนึ่งไหมคะหรือว่าเป็น
ครับผม
second hand ก็ได้
อ๋อเป็น second hand ก็ได้ครับผมบางทีมีใครนำมาใช้แล้ว2-3ทีนะครับก็สามารถนำไปขายได้
ค่ะ ก็โพสต์ไปได้
โพสต์ไปได้บอกว่าอันนี้ใช้แล้วนะ2-3ครั้ง
อืม ค่ะ
สามารถทำงานได้ครับ
อ๋อแล้วถ้าคนสนใจอย่างถ้าสมมติเฟิร์นเองสนใจ
ครับ
อยากจะทำธุรกิจผ่าน eBay
ครับ
วิธีการที่เฟิร์นจะเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อตรงนี้เนี่ยเริ่มง่ายมาก เพราะว่าการลงทะเบียน eBay เนี่ยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะอืม ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยตอนแรกเราอาจจะไม่ว่าจะทำเองก็อาจจะมีค่าอุปกรณ์เครื่องมือใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อเข้ามาขายก็อาจจะเป็นช่วงของการลงทุนในช่วงแรกซึ่งเรียกว่าหลักพันก็ว่าได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่คนไทยหลายคนเริ่มจากหลักพันตอนนี้ทำไปเป็นล้านแล้วนะครับ
อืมนั่นหมายความว่าต้นทุนเนี่ยเท่ากับศูนย์เลยถ้าพูดถึงตัวนั่นของการดำเนินธุรกิจแต่ว่าอาจจะมีต้นทุนด้านสินค้าที่เราจะต้องเสียอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม
แล้วตรงนี้เองขั้นตอนกฎระเบียบเขามีการคัดเลือกหรือว่าทุกๆคนก็สามารถเข้าไปร่วมใน eBay ได้ค่ะ
ทุกคนสามารถไปร่วมใน eBay ได้
อืม
ง่ายกว่า
คือนั่นหมายความว่า eBay เนี่ยจะมีบริการจัดส่งสินค้าให้ด้วย
เราส่ง door to door เลยก็คือจากไปรษณีย์บ้านเราใช่ไหมครับไปถึงหน้าบ้านเขาเลยครับผม
อ๋อ ค่ะ ต้นทุนตรงนี้ใครแบกรับคะต้นทุนค่าขนส่ง
ต้นทุนอันนี้เราจะแจ้งลูกค้าไว้เลยนะครับว่าสินค้าชิ้นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจิวเวลรี่ไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือเราจะบอกไว้เลยว่าค่าขนส่งอาจจะ10เหรียญ15 เหรียญนะครับเราบอกไปเลยเวลาสมมุติเราขายของสัก100เหรียญเนี่ยค่าขนส่งอันนี้10เหรียญก็ต้องบวกเข้ามาด้วยก็กลายเป็น110
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ใช่ไหมครับเขาก็ต้องชำระเงินเข้ามาในบัญชีของเราเนี่ย 110แล้วเราถึงจะส่งของให้
ม ค่ะ ก็คือจะต้องมีการโอนเงินผ่านบัญชีเข้ามาก่อน เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์จึงถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมคะแล้วถ้าจะมีการนำของไปขายใน
ใช่ครับผม ใช่แล้ว <laughs> ใช่ครับ
eBay เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสินค้าไหนเนี่ยน่าจะขายดี
ครับ โอ้อันนี้เป็นเคล็ดลับของชมรมเราเลยครับผมก็คือว่าคนปกติเนี่ยจะไปเดินหาของแล้วก็มองว่าเอ๊ะอันนี้น่าจะขายได้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วถ้าทำอย่างนั้นนะครับประมาณ10%เท่านั้นที่ขายได้แต่ของเราเพราะว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันขายได้เนี่ยมันอาจจะไม่ปิ๊งกับตลาดของเขาก็ได้ใช่ไหมครับเราอาจจะคิดไปเองใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดว่าเรามีการเข้าไปหาแบบเขาเรียกว่า
ยากไหมคะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ เพราะอะไรอะคะ อืม ค่ะ
หาแบบ Advanced Search ก็คือหาแบบขั้นสูงใช่ไหมครับซึ่งใน
ค่ะ
eBay อนุญาตให้ทำได้ ก็เข้าไปล้วงข้อมูลออกมาจาก eBay ได้ว่าอะไรที่คนไทยขายแล้วมันขายได้แทบทุกครั้งเลย
อื
ใช่ไหมครับพอเราไปล้วงข้อมูลนั้นมา
ม
เราค่อยไปเดินหาของตามที่เราได้ข้อมูลมา
ค่ะ
ว่าอะไรขายได้บ้างแล้วเราค่อยไปเดินหา อย่างนั้นทำการบ้านก่อนอย่างเงี้ย
อืม
โอกาสสำเร็จถึง 9 ใน 10 เลยครับการที่เราจะให้สินค้าเราเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ต่อคนทั่วโลกได้ 200 ล้านคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ keyword เป็นเรื่องสำคัญ keyword ก็คือคำที่เราใช้พาดหัว
อืม
ใช่ไหมครับสมมุติว่าเราขายของ handmade ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คำว่า handmade พอคนเขาสนใจเรื่อง handmade เขาก็หาคำว่า handmade ก็จะมาเจอคนไทย ซึ่งมีเราอยู่ด้วย
ค่ะ
เข้ามาขายของ handmade ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าจะดูว่าเราเนี่ยมีประวัติการขายเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ถ้าดูแล้วมีประวัติดีขายของเป็นร้อยหรือเป็นพัน ซึ่งปีที่แล้ว ผมเองก็ขายไปมากกว่า 2,000 ชิ้น
อืม
นะครับ ก็ได้รับคะแนนบวกทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนก็เห็นว่าโอ้ย2,000 ชิ้นเนี่ยบวกหมดเลย คนก็อยากจะมาซื้อของเรามากขึ้น
แล้วการวางสินค้าบนหน้าเว็บ eBay เราจำเป็นต้องตั้งราคาเป็นดอลลาร์สหรัฐไหมคะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่า
อืม
เงินบาทของเราเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของชาวโลกทั้งหลาย
ค่ะ
<laughs> ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้เงินดอลลาร์เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
แต่ก็หลายคนก็โพสต์เป็นพาวหรือเป็นปอนด์
อืม อืม
ก็มีหรือว่าโพสต์เป็น เป็นทาง Australian dollar ก็มีอีกแล้ว
ค่ะ
Google ก็มี Google Translator นะครับตัวแปลนะครับ
อืม
ซึ่งแตกต่างกับ Dictionary นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
Google Translator เนี่ยแปลทั้งประโยคได้เลย
อ๋อเหรอคะ
เราจะติดต่อลูกค้าเป็นการเขียนใช่ไหมครับ ไม่ต้องพูดไม่ต้องใช้การฟัง
ใช่ค่ะ
แต่การเขียนของเราเนี่ยก็จะใช้ Google Translator เราเขียนภาษาไทยเข้าไป มันแปลเป็นภาษาอังกฤษออกมาให้ แต่ก็ยังไม่ถึงกับว่า
complete
complete ความเสี่ยงก็มีครับผม เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่ทำการบ้านให้ดีใช่ไหมครับ แล้วเราไปเดินซื้อของมาใช่ไหมครับ แล้วปรากฏมันขายไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ของเราก็จะเต็มบ้านไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะเกิดการขาดทุนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้เพียงพอ
อื ม
คือศึกษาให้ดีนะครับ เข้าไป search ล้วงข้อมูลออกมาว่าอะไรขายได้อะไรขายไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะอย่างนั้นปั๊บเนี่ยบ้านเราก็จะโล่งเลยนะครับ คือขายออกไปได้หมดเลยครับผมกำไรที่เราได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราต้องทำการบ้านก่อนเหมือนกันว่าเราจะตั้งราคายังไงให้มีกำไรใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เราต้องไปดูก่อนว่าคนอื่นเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่ อย่างเช่นตุ๊กตาถักเนี่ยเอ๊ะมีหน้าตาคล้ายๆของเราไหมแล้วเขาขายกันประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
พอเรารู้ว่าเขาขายประมาณเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเริ่มพอประเมินได้ ว่าเราจะมีกำไรสักเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ปกติที่พวกเราขายกันเนี่ยกำไรไม่ต่ำกว่าเท่าตัวทุกคนนี่มีเว็บผู้ผลิตอยู่ทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็การที่เขาไปติดต่อกับเว็บผู้ผลิตบอกเอ้ยฉันจะเอาของคุณไปขายนะ แล้วเขาก็ไปโพสต์ใน eBay
อืม
แล้วเขาก็บวกกำไรของเขา แล้วปรากฏว่าพอลูกค้าซื้อมาเขาก็
ค่ะ
รีบ forward หรือว่าส่งออเดอร์ไปให้กับทางผู้ผลิต แล้วก็ให้ออเดอร์นั้นส่งตรงไปหาลูกค้าเลย
ก็คือไม่ต้องผ่านเราด้วยก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องผ่านเราครับ แต่ผู้ผลิตชอบมากเลย เพราะผู้ผลิตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่เก่งทางด้านการจัดจำหน่ายหรือว่า marketing แต่พวกเราเนี่ยเป็นมืออาชีพทางด้านนี้โดยตรง
อืม ค่ะ เราเหมือนเป็นเซลล์ให้เขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แล้วก็กินส่วนต่าง
ใช่แล้วซึ่งปกติแล้วส่วนต่างเราไม่ต่ำกว่าเท่าตัว
อืม หนึ่งเท่าตัว
ครับผม
แต่ว่าข้อ สังเกตหนึ่งข้อนะคะหากเฟิร์นเองซื้อของไปจาก
ครับ
eBay แล้ว
ครับ
เรารู้สึกไม่ถูกใจหรือว่าคุณสมบัติไม่ตรงตามที่โพสต์ไว้
ครับ
เราสามารถ มีอะไรการันตีหรือว่าเรียกคืนได้ไหมคะ
สามารถเรียกคืนได้แม้แต่ผู้ขายไม่ให้คืนนะครับก็สามารถบอกกับทางตัวกลางซึ่งเราเรียกว่าเป็นธนาคาร PayPal นะครับซึ่งบอกเขาได้ว่าเราไม่พอใจสินค้าชิ้นนี้เราให้โฮเงินอันนี้ไว้ก่อนให้ดึงอันนี้เงินอันนี้ไว้ก่อนแล้วเราจะขอเจรจากับทางผู้ขายนะครับพอเจรจากันตกลงกันได้ยังไงแล้วเนี่ยนะครับก็
ค่ะ อืม ค่ะ
PayPal ก็จัดการตามนั้นให้เราทันที
นั่นหมายความว่าเงินที่ผู้ซื้อส่งให้โอนให้จะถูกล็อกไว้ก่อนที่ PayPal ก่อนจะไม่ถึงผู้ขายอย่างเรา
ครับ ใช่ครับใช่ครับผม ครับผม
จนกระทั่งลูกค้า คลิกว่าโอเคแล้วเราถึงจะโอนเงินเข้ามา
อันนี้ในกรณีที่มีข้อขัดแย้ง
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่มีข้อขัดแย้งเงินจะมาก่อน เงินจะมาก่อนแล้วเราส่งของให้ทันทีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีข้อขัดแย้งเนี่ยนะครับก็จะถูกดึงไว้อย่างปีที่แล้วเนี่ยผมมีแค่3รายเองนะครับที่มีการดึงเงินไว้อย่างนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกข้อหนึ่งเนี่ยคือ 99.9% เงินจะมาตรงหาเราเลย
อ๋อคือลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนเลือกว่าจะให้เงินตรงไปเลยหรือว่าให้เบรกไว้ก่อนเหรอคะ
คือทั้งหมดเนี่ยเงินจะตรงมาเลย
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า พอได้รับของแล้วปั๊บมองดูโอ้โหไม่ตรงตามสเปคเลย
ไม่ตรงกับที่ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เขาก็จะรีบแจ้ง PayPal ทันทีบอกว่า
อ๋อ
ช่วยดึงเงินไว้ก่อนนะเดี๋ยวอาจจะเป็นเงินก้อนนั้นอาจจะถูกโอนไปแล้วใช่ไหมครับแต่เงินก้อนใหม่มาเนี่ยให้โฮไว้จำนวนเท่ากัน
ค่ะ ให้ล็อกไว้ก่อนอื
แล้วก็เขาจะขอเจรจาพอเจรจาเสร็จก็ตกลงกันว่ายังไงจะคืนหรือว่าคืนครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าเปลี่ยนของเอาไปให้ใหม่
ม ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ส่วนมากเป็นเปลี่ยนของนะครับไม่ค่อยคืนเงินเลยครับ
เป็นเปลี่ยนของ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะลงทุนในธุรกิจที่ลงทุนน้อยนะคะและที่สำคัญทำเป็นงานอดิเรกได้หรือว่าจะปรับเปลี่ยนมาเป็นงานประจำเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะข้อสังเกตง่ายๆก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์เท่านั้นเองค่ะที่เรามีต่อลูกค้าก็จะทำให้ลูกค้าเข้ามาหาเรามากขึ้นนะคะและที่สำคัญเคล็ดลับในการเลือกสินค้าไปวางหน้าเว็บ wording ในการโชว์นะคะถือเป็นจุดขายสำคัญที่จะให้ลูกค้านั้นเข้ามาหาเรามากกว่าคู่แข่งคนอื่นๆด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไพรัตน์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ